ลองมาดูก่อนว่าชั้นนู้นชั้นไหน
อยู่ชั้น
พนักเก้าสยามตรงคันที่ 2
สี่
สยามนนท์คันที่สอง
464561 464561ว1002ผู้ป่วย
สยามนนท์คันที่สอง ว2202 ผู้ป่วยซอยอภิรมย์หลังการไฟฟ้าบางกรวย 11:41
ทุกที่แกรักษาที่ไหนครับ ตามสิทธิ์แกครับ
เลิศสิน
เลือสิน มึงต้นยาจะเอาเข้าโรงพยาบาลอะไรก่อนครับใกล้เคียง
ใกล้เคียงก็ผมป่วย แล้วส่วนเดี๋ยวถ้าผมป่วยจะส่งไปเลิศสินก็ว่ากันอีกทีใช่ไหม
ก็เราต้องไปคุยกับทางบางกรวยอีกทีครับ
ครับ ก็มาหาผมที่บัตรประชาชนบัตรประชาชนอะไรก็ไม่มีหายหมด
จำชื่อจำเดือนเดือนปีเกิดได้นะ
อ๋อเดือนเกิดจำได้ป่ะ
จำได้
เดือนเกิดเดือนอะไร ชื่อพิสิทธิ์นามสกุลเดียวกับผม
ครับผม
แล้วอาการเขาทรุดอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เนี่ยนะมา 3-4 วันเนี่ย
ตั้งแต่3-4 วันแล้ว
ครับ
เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ ลุกขึ้นนั่งก็ไม่ได้นั่งมากินข้าวแป๊บเดียวก็เหนื่อยต้องลงไปนอน
เดี๋ยว
โอ้โอ้
เลี้ยงไป
คอหัวเขากับแขนเขาดิ
คุณลุงนอนเฉยๆ
นั่นน่ะ
พระนั่งเกล้าสยามนนท์คันที่ 2
สยามนนท์คันที่ 2
15ป่วยชายหนึ่งรายครับ มีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรง หายไม่ออกมาเป็นจำนวนหลายวันครับ มีสติพอถามตอบรู้เรื่องครับชั้น 25 รพ.บางกรวย
สยามนนท์คันที่ 2 ให้การช่วยเหลือผู้ป่วยว25 โรงพยาบาลบางกรวย
ให้แต่ละเคสกูจะต่อย
12:05